คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาทำวิธีการหลบสาบนะคะ หลบสาบคอกลม คอแบบนี้นะคะ คอแบบนี้คอกลมแบบนี้หลบสาบนะคะ หลบสาบชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เร็วแล้วก็ สวยนะคะ สำหรับมือใหม่สำหรับคนที่อยากจะตัดใส่เองนะคะ ก็มาดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะวิธีนะคะ เราก็จะจับชิ้นหน้าขึ้นมานะคะ วิธีนี้เราจะกุ้น เราจะหลบสาบเป็นแบบว่าตรงไหล่เนี่ยจะเข้ารวมพร้อมกันนะคะ เราก็จะเอาชิ้นสาบตัวนี้ผ้าบางนะคะ ผ้าบางมาก เราก็เลยใช้ กาวรีดใส่ที่สาบนะคะ งานตัวนี้เป็นงานขายนะคะทำไมถึง ไม่มีรอยกิ้งนะคะ เป็นงานขายก็จะไม่มีรอยกิ้ง เอาสาบมาวางนะคะ ด้านถูกชนด้านถูก ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ จะกัดทีๆหรือว่าจะกัดห่างๆก็ได้นะ แต่ โดยปกติเนี่ย ช่างซ่อมผ้าเนี่ยก็จะไม่ กัดนะคะ จะจับเย็บเลย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไง เพราะว่าตรงเนี้ยไม่มีรอยกิ้งใช่ไหมคะ รอบคอเราก็ ตอนเราตัดเราเผื่อไว้แล้วหนึ่งเซนหรือว่า อะไรหนึ่งตีนผีนะคะ เราก็จะใช้จักรเนี่ย เย็บเลยนะคะ เนี่ยเย็บไปเลยนะคะ ใหญ่1เซน หรือว่า1ตีนผีของเราก็ได้ตีนผีจักรเราเนี่ยเราก็เย็บไปเลยนะคะ จับรูปคอ มอเตอร์จักรดังหน่อยนะ จับรูปคอให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่าดึงแบบนี้นะ จับให้เป็นโค้งๆนี้แล้วเราก็เย็บวนไปนะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราจะต้องศึกษานะคะ ศึกษาพอเรารู้หรือว่าดูวิธีการมาแล้วเราก็ ลองทำนะคะ ลองทำเป็นเสื้อใส่เองหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะ เก่งนะคะ เสร็จแล้วเราขีบนะคะ ขีบ เกือบถึงเส้นนะคะ แต่ไม่ถึง จังหวะการขีบ จะต้องเท่ากันนะคะ สมมติว่าห่างกันประมาณ1เซนเราก็ต้องห่างกัน1เซน แต่การขีบเขาจะไม่แบบขีบแบบทีทีทีอย่างนี้ไม่นะคะ ต้องขีบให้เป็นจังหวะ ปลายกรรไกรอ่ะจะต้องคมมากๆนะคะ ถึงจะขีบสวย ถ้าเราขีบลึกไปกับโดนเส้นบางทีเรากลับออกมาแล้ว เขาจะหลุดแล้วก็แตกได้ลุ่ยได้แล้วเราต้องกลับไปเย็บใหม่ มันจะเสียเวลานะคะ พอเราขีบเสร็จแล้วเราดึงเข็มหมุดออก ถ้าเราเนาเราก็ดึงได้เนาออก แล้วเราก็เย็บกันปิ้น เย็บกันปิ้นนี่คือเย็บ ปัดตะเข็บนะคะ ปัดตะเข็บมาทางชิ้นสาบ อันนี้ชิ้นตัว อันนี้ชิ้นสาบ เราปัดตะเข็บเนี้ยมาทางชิ้นสาบ แล้วเราก็เย็บ ริมตีนผี ตีนผีริมเล็กนะคะ การปิ้นทำไม การปิ้นไม่ให้คอเขา เวลาเราล้มตะเข็บลงไปเนี่ยไม่ให้คอเขา บิดไปบิดมานะคะ พลิกไปพลิกมาถ้าเราไม่ปิ้น ถ้าเราปิ้นแล้วมันจะทับง่ายนะคะ พอเราเย็บมาได้เสร็จแล้วนะคะ คอตัวนี้เราจะเย็บกดลงไปเลย ถ้าเป็นคอที่แบบว่าเป็นงานหน้าร้านหรืออะไรเงี้ย เราจะปล่อยไว้นะคะ แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการแบบว่า เนาแล้วบางทีก็พับตรงเนี้ยเข้าไปนะเนี่ย แล้วก็พับสอยสอยสอยแต่สมัยนี้นะเขาไม่ทำ น้อยคนนะคะที่จะทำเสร็จแล้วเราจะต้องเย็บ เราก็จับริมตรงเนี้ยค่ะเนี่ยริมตรงคอเนี่ยพับนะคะ พับให้เส้นการปิ้นมาทางด้านผิดนะคะ แล้วเราก็ ถ้าเป็นมือใหม่เนาได้นะคะ เนารอบเนี้ยเนาได้ เนาแล้วก็เอาไปรีดก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความมั่นใจว่า เวลาเราเย็บแล้วจะไม่บิด แต่ช่างน่ะจะเย็บเลยนะคะ เย็บกดลงไปเลย เย็บไปบนด้ายโค้งนะคะ ด้ายโค้งที่เรา โค้ง มือใหม่จับไม่ถนัดก็เนาเอาเนาก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่มือใหม่เขาคงไม่อยากดูเนาะ เพราะว่าเขาทำ เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับมือใหม่หรือว่าท่านที่อยากทำเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าแบบนี้ นี่เป็นชิ้นหน้านะคะ แล้วเราก็เอาชิ้นหลังมา ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันวาง เย็บเหมือนกัน เย็บแล้วก็ขีบเหมือนกันนะ เย็บแล้วขีบแล้วกันปิ้นเหมือนกันนะคะ คอหลัง จะเป็นงานหน้าร้านหรือว่าจะเป็นงานขายนะคะ ก็ต้องมีการปิ้นนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูเสื้อที่เราซื้อมาบางครั้ง เขา กันปิ้นโดยที่ไม่มีการขีบนะคะ ตรงนี้ก็จะเด้งๆออกมา เนี่ยเจอบ่อยมากเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราได้คอหลังแล้วเราก็เอาคอหน้านะคะ เอาคอหน้ามาวางเนี่ย วางใกล้ๆเส้นเนี่ยนะ ใกล้ๆใกล้ๆเส้นไหล่ใกล้ๆเส้นคอนะคะ เนี่ยใกล้ๆเส้นคอ แล้วเราก็พอวางเสร็จนะคะ วางให้ต่ำลงมากับเส้นคอที่เป็นชิ้นหลังนิดนึงแล้วเราก็พับลงมานะคะ พับลงมาแล้วก็เย็บได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราดึงกลับออกดู เราดึงกลับออกดูตรงนี้ก็จะเนียนใช่ไหมคะ รอยต่อไหล่รอยคอเนี่ย ก็จะเนียนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราวางตรงนี้ไม่ อะไรอะไม่ค่อยได้ที่เนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นแบบ ล้ำกันได้นะ มันเขาจะเรียกว่าเป็นแบบปากปลาหลดอะ ถ้าภาษาช่างเขาจะเรียกว่าปากปลาหลด มันจะมีมุมแหลมๆยื่นออกมา แต่ถ้างานหน้าร้านเขาจะไม่ทำแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นต่อสาบวงกลมแล้วก็ ต่อไหล่เสื้อเป็นวงกลมแล้วก็วนออกมาอีกทีนึงนะ งานนั้นเรายังไม่มีเรายังไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้รอยต่อคอเนี่ยก็จะเนียนนะคะ ข้างบนนี้ก็ เอาไปโค้งไหล่แล้วก็เข้าแขนได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ กลับออกมาให้ดูก่อนนะคะ พอเราไปโค้งไหล่เสร็จแล้วแล้วเราก็เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นคอ กุ้นหลบสาบคอกลมนะคะ ส่วนคอหลังนี้ เราไปโค้งไหล่เสร็จแล้ว เราก็จะมาเย็บกดนะคะ เย็บกดเส้นด้าย ออกมาจากข้างนอกมาข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป โค้งนะคะ โค้งมาแล้ว โค้งไหล่มาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดึงชิ้นหลังนะคะ ดึงชิ้นหลังให้ตึงอย่างนี้ตรงไหล่นะคะ เนี่ยดึงให้ตึงเพื่อที่ว่าตะเข็บตรงไหล่เนี่ยจะไม่เป็นจีบนะ แล้วเราก็ เย็บเลยนะคะ เย็บกดลงไป เนี่ย เราอาจจะใช้เข็มหมุดกัดก่อนก็ได้ จับรูปคอให้เป็นธรรมชาติไล่สาบลงมาให้หมด ไล่สาบลงมาให้หมดคือไล่จากคอลงมาให้หมด เราก็เย็บ เย็บแล้วดูจากเส้นเดิมนะคะ เส้นเดิมที่เราเย็บนะคะ เราก็ตั้งให้ตรงกัน แล้วก็เย็บลงมาที่ด้ายโค้งเลยนะคะ ตรงนี้เราก็ดึงนะคะ ดึงให้ตึงๆ เพราะว่าเดี๋ยวตะเข็บไหล่ข้างล่างนี้จะเป็นจีบ เสร็จได้เก็บให้หมด เสร็จแล้วก็จะได้คอกลม ก็จะได้สาบคอกลมที่ สวยนะคะ นี่ชิ้นหลังคอหลังนะคะ นี่คอหน้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามกันนะคะ แค่นี้ค่ะ